ครับ ตอนนี้ ในอินเทอร์เน็ตอาจจะพูด
เอกนัฏอึ้งหลังตรวจตึกสตง.ถล่มพบความผิดปกติสงสัยเหล็กเส้นทำไมมาจากผู้ผลิตรายเดียว เหล็กปลอมไม่ปลอมตามที่คนสงสัยนั้นยังไม่ขอตอบค่ะแต่มีสิ่งที่ชวนเอ๊ะหลายอย่างที่ตอบได้ว่าผิดปกติเอ๊ะที่หนึ่งคือขนาดเหล็กเส้นเป็นไปตามสเปคในแบบก่อสร้างไหมต้องกางแบบมาดูกันค่ะเอ๊ะที่สองตึกสูงใหญ่ขนาดนี้เจอเหล็กอยู่หกประเภทแต่แทบทั้งหมดใช้เหล็กยี่ห้อเดียวจากผู้ผลิตรายเดียวมีเพียงประเภทเดียวค่ะที่ใช้เหล็กสามยี่ห้อนี่เป็นเรื่องที่ขิงเอกนัฏรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมย้ำว่าน่าคิดจนยังไม่ขอตัดประเด็นใดทิ้งไม่ว่าจะเรื่องก่อสร้างตามแบบหรือไม่ใช้สเปคตามแบบหรือไม่และวัสดุที่นำมาก่อสร้างได้มาตรฐานมีคุณภาพหรือไม่เพราะนี่คือเรื่องสำคัญที่เน้นย้ำและปราบมาตลอดเจ็ดเดือนที่รับตำแหน่งและทำงานค่ะ
ในกรณีที่ถ้ามันเกิดจาก เหล็กไม่ได้มาตรฐานจริงๆครับเจอกับทีมงาน สุดซอย กำลัง
ครั้งนี้ขิงเอกนัฏและทีมสุดซอยมาเพื่อเก็บตัวอย่างออกจากสถานที่เกิดเหตุจริงท่ามกลางกล้องของสื่อมวลชนให้เห็นขั้นตอนไปด้วยกันเลยค่ะว่าทำงานอย่างโปร่งใสแต่จะตอบข้อสงสัยได้ชัดเจนก็ต่อเมื่อส่งของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบที่สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยค่ะเพื่อตรวจว่าเป็นเหล็กมีคุณภาพหรือด้อยคุณภาพแล้วจะให้คำตอบได้กระจ่างชัดตามหลักฐานและข้อเท็จจริงเพียงแต่ตอนนี้ยอมรับว่าเห็นความผิดปกติบางส่วนว่าขนาดเหล็กเป็นอย่างไร
ไซส์เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ อันนี้คือไซส์ใหญ่อันนี้คือ
มาจากผู้ผลิตรายใด
เล็กลงมา
แต่พอเห็นกับตาตัวเองก็บอกได้คำเดียวว่าแค่เห็นก็อึ้งค่ะ ในการทำงานตรวจสอบมาตรฐานเหล็กเส้นถือว่าเป็นงานที่กระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาทำงานร่วมกับกรมโยธากระทรวงมหาดไทยที่รับแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีให้เป็นหน่วยตรวจสอบสาเหตุค่ะซึ่งเมื่อผลออกมาแล้วก็จะส่งไปยังคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ผลงานกระทรวงที่เคยจับกุมตรวจสอบและสั่งปิดโรงงานไปพบว่ามีสินค้าหลายตัวที่ติดตรามอก.แต่ไม่ได้คุณภาพมีทั้งสายไฟและเหล็กเส้นโดยเฉพาะเหล็กพบถึงเจ็ดรายมูลค่าสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นพันล้านนะคะ ทำให้งานนี้ต้องรอหลักฐานไม่ได้ต้องการปรักปรำใครเพราะมาทำงานเพื่อความถูกต้องค่ะ
เรื่องแต่ว่า ผมไม่อยากให้ คนร้ายลอยนวลเนี่ยผมพูดอะไรออกไปเนี่ยวันนี้มันก็ เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับเรื่องการดำเนินคดีจะหาว่าเราไปปรักปรำเขาไป นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้สื่อมวลชนได้ ได้ช่วยกันติดตามแล้วกันแล้วก็ให้ ให้เคสเนี้ยเกิดความโปร่งใสให้มากที่สุดอย่างน้อยยืนยันได้ว่าตัวอย่างทั้งหมดผมเก็บจากตรงนี้แล้วตัวอย่างทั้งหมดที่ตรวจในวันพรุ่งนี้เป็นตัวอย่างที่เอาออกมาจากวันนี้